สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
พรุ่งนี้จะไปทำบุญกฐินที่บ้านแท่นชัยภูมินะฮะใครแชร์ก็จะอนุโมทนาบุญให้ด้วยนะ ถ้าใครแชร์จะอุทิศส่วนกุศลให้นะคะ <laughs> ใครไม่แชร์ก็ไปหาทำเองนะบุญบาปอะไรก็ตามแล้วแต่ up to <laughs> ขอบคุณดาว50ดวงจากคนดีของสังคมนะคะพี่นิ่มนะฮะ อย่าลืมไปอุดรูเด้ออุดรพิมพ์ใหม่อุดรไม่ใช่อุดรูอุดร ว่าอุดรูตรงไหนบอกไปทัวร์เนาะเอื้อยเจ้าก็เลย ใครจะไปอุดรูเนาะ สวัสดีจ้า ปอยหวานคนก็หวานอยู่กับแฟนยิ่งหวานใช่ไหม หวานจริง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะเราไลฟ์จาก iPhone 12 Pro Max โอ้14 Pro Max สีม่วง
จากศูนย์ไหม
อะไร
จากช็อป ศูนย์ไหม จากช็อป
สวัสดีครับ <coughs> รีบแชร์เด้อ ไม่แชร์ก็จะบาปต่อไปนะจะบอก <laughs> ใครที่แชร์เดี๋ยวจะอุทิศส่วนกุศลให้ทุกท่านเลยนะฮะ <laughs> อนุโมทนาสาธุชัยภูมิบ้านนิดเองค่ะยินดีครับพี่นิดนะนิวก็ไปทำบุญกับลูกค้าเหมือนกันฮะ ที่อำเภอบ้านแท่นชัยภูมินะบ้านแฟนเก่า เอาเธอไลฟ์เหรอวันนี้
ไม่ไหน
แอบว่าไปแต่งหน้าเขาดีดีแต่งหน้าพุ่นแต่งหน้ามุนมันสันแต่งหน้าของอิง เสียซื้อเขาเบิดว่าได้ดีเอื้อยเจ้า
ฟ้าไลอยู่ไหนนั่น
อุดรไม่ใช่อุดรูพูดไปทั่วเนาะ บอแช่ดอกสัญญาณผัวเฮกันบานดูกว่าเก่าสิบ่มีเวลาฟังลำโอเคได้อันนี้พูดหรืออวดคะอันนี้คือคอมเมนต์หรือว่าอวดนะ อันนี้คือพูดให้ฟังหรือว่าแบบตั้งใจอวดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ยกตนข่มท่าน <laughs> เอาอะไรตรงนี้ได้ไหม เหมือนผู้หญิงมากเลยวันนี้
ปกติเหมือนอะไร
เรื่องอะไรเขาย่องนี่เด้อพี่ ตัว
ก็ตรงนี้ไปย่องไม่อยากดอกเอามันตรงย่องกันเองอยู่แล้วต่างมักย่อง
นึกว่าโยชิละมุนมาก เหมือนผู้หญิงแท้เลยอ่ะ
อันนี้โยนีค่ะ
เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอส่งลง
เขาหมายถึงว่าให้เบาๆนั่นแหละ
เบาลงเหรอ นี่อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้
โอเคอุ้ยแม่
ได้แล้ว
เนี่ย
สวย ตายแล้วสวยมากเลย โอ้ยสวย
อยู่แล้วมั้ง
อยู่ตั้งนานแล้ว มองนี่นะครับ
ต้องใส่เครื่องทองเลยนี่
นี่หลังแทบจะไม่ได้ไปนี่ละ
กระถินกระถิน
แทบจะไม่ได้ไปอ่ะ
กระถินคุณโม
วีหนามา สวย เห็นไหม
วันนี้ขอ